อ้าวดูสิเป็นยังไงบ้างโอ้ยกำลังน้ำกำลังออกมาครับพี่น้องครับนี่เอามะกอลงด้วยเพื่อจะได้เปื่อยเร็วๆคลุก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  คลุกตีนกับแป้งครับพี่น้องครับนี่อ้าวได้แล้วครับพี่น้องครับราด
ย่างเลยไปดูย่างเลยอ่ะ
ย่างไก่หำงัวนั่นน่ะ มาดูอะไรหลง มาดูอะไรเดี๋ยวรอมันยังไม่สุกนี่มาเดินวัดทองสะอาดครับนี่เนื้อสวยๆ เอ็นแก้ว
แก้วเนี่ยฮะเรื่องเลยอะไรมั่งเนี่ย
เอาเอ็นแก้วสวยๆหน่อย มีหลายอย่างเอาไส้ไม่ได้นะไส้ มีแต่ ไข่หลังอะไรไม่รู้ วันนี้เมนูต้มเนื้อครับพี่น้อง เรื่องเนื้อสดๆต้มพี่น้องครับนี่ เนื้อเราเมนูของเราวันนี้ก็คือจะต้มปากหนามกับเอ็นแก้ว ใส่ผสมอันนี้เข้าไปด้วยนี่ ส่วนนี้ไข่หำงัวแล้วเราจะเอาไปหมกต่างหากครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวลงหม้อเลยครับพี่น้องครับ นี่ปากหนาม เราจะต้มเอาน้ำข้าวก่อนนะตอนแรกครับพี่น้องเขา จะมาหั่นอีกที ต้มหม้อแรกนี่จะไม่ใส่น้ำเลยลองดูมันจะเป็นยังไง น้ำจะออกไหมนี่ เดี๋ยวพวกนี้ค่อยเอาลงทีหลัง ต้มอย่างนี้ก่อนใส่เกลือ ข่าตะไคร้รากผักชี ไปตั้งหม้อแล้วพี่น้องครับนี่ เตาถ่านเหมือนเดิมครับพี่น้องครับนี่ เตาไป ต้มไปเรื่อยๆก่อนเหยน้ำมันออกมา เมนูต้มปากหนามเอ็นแก้วต่อไปครับพี่น้องครับนี่เมนูนี้ทอด ตีนไก่ น่องไก่ ปีกไก่ปีกไก่บนครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวรอหมักเครื่องแล้วก็ทอดครับพี่น้องครับ ดูสิเป็นยังไงบ้างโอ้ยกำลังน้ำกำลังออกมาครับพี่น้องครับนี่เอามะกอลงด้วยเพื่อจะได้เปื่อยเร็วๆน้ำเริ่มออกมาแล้ว ปิดไว้ก่อน ที่หั่นผักนี่เมนูอะไรนี่
ปลาลุยสวนอีกแล้วครับ
ปลาลุยสวนนี่แล้วครับพี่น้องครับ ทำที่ไรอร่อยทุกที ทำทุกครั้งที่มีงาน วันนี้ถูกหวยครับ เป็นล้านครับพี่น้องครับนี่ต้มเนื้อ ทอดตีนไก่ ปลาลุยสวน ดูหม้อเราเป็นยังไงมั่งแล้ว เดือดหรือยัง โอ้ น้ำขึ้นมาเต็มเลยทีนี้ เดี๋ยวเราค่อยตักมาหั่นครับพี่น้องครับนี่แล้วค่อยต้มอีกทีนึง โอ้ย โอ้นี่ต้นราชพฤกษ์ดอกสวยๆนี่ครับ มะพร้าวนี่ ปลาที่เราจะเอามาทำ ปลาลุยสวนนะครับพี่น้องครับนี่อีกเมนูหนึ่งครับพี่น้องครับ อันนี้ไซส์ละโล2 โลครับพี่น้องตัวใหญ่มากแหละ เราจะชำแหละหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วคลุกแป้งนี่ครับแป้งแล้วก็จะทอดกับกรอบ ผักเราหั่นไปเรียบร้อยแล้วนี่ จากฝีมือช่างวะนะครับพี่น้องวันนี้ ช่างวะนำเสนอปลาลุยสวนครับพี่น้องครับ ไข่หลังใช่หรือเปล่ามัน เขาเรียกไข่หลังเปล่า เดี๋ยวลงไปลวกก่อน เดี๋ยวพวกนี้ขึ้นมา นี่ ไปหั่นก่อน เอาเอ็นแก้วไปหั่นก่อน เอ็นแก้วกับปากหนาม หั่นแล้วก็มาต้มใหม่โอ้ หมดยัง นี่เอาลงลวกน้ำเย็นก่อนครับพี่น้องครับ จะได้หั่นได้ง่ายหน่อย ก็จะเย็นก็จะเย็น เย็นหรือยัง เย็นแล้วจะได้หั่นได้ง่ายเดี๋ยวไปหั่นกันครับพี่น้องครับ
ทำอะไรเนี่ย เชฟหลงยังไม่รู้จะทำอะไรมาเวลานี้จะเต็มอะไร เร็วเร็ว
นู่นเขาต้มไก่มาเรียบร้อยแล้วของพี่
เชฟกระทะเหล็กอ่ะ เชฟยงทำอะไร
ต้มปากน้ำต้มปากน้ำ
นี่ทอดปลาได้ไหมเนี่ยน้ำมันเนี่ย
นี่หลังจากเราหั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับปากน้ำก็เป็นแจ้วเดี๋ยวเราจะเอาลงหม้อแล้วครับพี่น้องทีนี้ เต็มหม้อละมั้งนี่หม้อจะเล็กไปละมั้งนี่ มาดูอะไรหลง นะมาดูอะไรเดี๋ยวรอมันจะไม่สุก มันสุกก่อน เปื่อยๆเพราะเอ็นแก้วกับปากน้ำมันจะต้มนานหน่อย หมดฐานสัก3 รอบ เคี่ยวออกหน่อยหนึ่ง หนังยาง
นี่ก็เติมทั้งหนังยางไปเลย
ฝา เรามาเติมน้ำอีกยังไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่แต่เกลืออย่างเดียว ปิดไปก่อนครับรอเดือดค่อยมาปรุงเครื่อง ไม่ก็มาปรุงข้างนอกใส่ถ้วยแล้วก็ปรุง ตามด้วยนี่ครับเนี่ยเราคลุกเรียบร้อยเนื้อปลาคลุกแป้งเรียบร้อยแล้วก็ เอาลงทอดครับพี่น้องครับเนี่ยทอดให้กรอบๆอีกเมนูหนึ่ง แดดล่มลมจะตกแล้วครับเนี่ย พิกัดก็เหมือนเดิมครับ ลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับพี่น้องครับ เดือดเดือดเลยครับเดือดเดือดเลยนี่อู้ แม่ เนื้อปลาเราก็จะได้ที่แล้วครับพี่น้องครับนี่ ครับ กรอบกรอบกรอบเหลืองๆครับพี่น้องครับ เฮ้ยอลังสาง ปลานิลทอดกรอบเพื่อไปทำปลาลุยสวนครับพี่น้องครับนี่โอ้ กินเลยตอนนี้ก็คงจะอร่อยแล้วนี่ ข้าวเหนียวร้อนๆ กับแจ่วบองโอ้สุดยอด เอาแค่นี้ละไม่ต้องทำต่อแล้ว อร่อยแล้วนี่ไปก็ ทอดคัดซีปลาพี่น้องครับนี่ นี่ เนื้อเราไปถึงไหนแล้ว เนื้อเราไปถึงไหนแล้วโอ้ กำลังเดือดได้ที่ครับพี่น้องครับนี่หลังจากที่เราหั่นแล้ว ทำจนพระอาทิตย์จะ ลงดินแล้วครับนี่ ก็ถึงขั้นเอาครับนี่ ทอด น่องไก่กับตีนไก่ครับพี่น้องครับนี่ คลุกคลุกคลุกทอดเพื่อจะได้ไม่ติดกระทะ นี่ งานเราก็จะเริ่มแล้วครับพี่น้องครับนี่เสียเมย์ก็มาแล้ว เจจุบก็มาแล้วครับพี่น้องครับนี่ตั้งโต๊ะยาว โต๊ะเราตั้งยาวแล้ว ข้างริมคลองครับพี่น้องครับนี่ เสียเมย์หลบกล้องหนะครับพี่น้องครับ น้ำราดเราก็ปรุงแล้วครับพี่น้องครับ ปรุงเสร็จแล้วก็จะมาราดใส่ตัวปลานี่นะครับ นี่ตัวเนื้อปลา อันนี้เมนูอะไรครับท่าน
ยำไส้ตันครับ
อันนี้คือยำไส้ตันครับพี่น้องครับ พอไส้ตันเดี๋ยวต้มครับพี่น้องนี่เสร็จแล้วก็จะไปหั่นยำไส้ตันลงนะครับที่เราทอดกรอบๆเรียบร้อยแล้วนี่เต็มถาดเลยอู้ จนล้นจนล้น
มันเป็นอย่างอื่นนะอย่างอื่น
สวยก็นั่งรอครับพี่น้องครับ สวยนั่งรอริมคลองเลย สวยพร้อมยัง ฮะ นั่งรอบนตูดโอ่งเลยครับนี่ เอายังสวย มา มะนาวลงครับพี่น้องครับน้ำมะนาวสดนะครับไม่ใช่มะนาวขวดนะครับจะได้หอม คลุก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  ยำไส้ตันโอ้ยหอมมะนาว
ต้นไม้นะ
นี่ก็ได้ มาก็โอเคไม่ใช่
สองถาดเลยครับพี่น้องครับถาดแรกเต็มถาดนู้นสองตัว ถาดนี้ตัวหนึ่งโอ้โห ปลาตัวเบลเลอร์ โรยถั่วครับโรยถั่วโรยถั่ว นี่โรยถั่วด้วยครับเชฟวะ
ไก่หรืออะไรไก่ใช่ไหม
เชฟแต่ละคน นี่เชฟเอกครับพี่น้องครับนี่ เชฟเอกไส้ตัน สั่งตรงมาจากชัยยาครับพี่น้องครับนี่ เพื่องานนี้โดยเฉพาะนี่ เพื่องานเสียเมโดยเฉพาะ เอามิ้นลงครับสะระแหน่ลงแล้ว เดี๋ยวน้ำราดเราค่อยราดรอ แขกเรือเรามาครบก่อนเราถึงจะราด น้ำนี่ไส้ตันแล้วครับเริ่มหั่นแล้วครับนี่
ปรุงแบบปรุงเนี่ยแต่นี้ มันดอกเปรี้ยวอย่างเดียว มันต้องให้กลมๆนี่นิดนึงรสดีไหมหรือว่าเกลือ
ชิ้นเล็กๆหน่อยโอ้
เกลือต้องเกลือ
นะเออนั่นน่ะเกลือตรงนั้นนะนั่นน่ะเกลือจ้านั่นน่ะเออมาเกลือจ้า
ไส้ตันครับพี่น้องครับนี่
เกลือได้นะคนนั้นมันไร
ก็เขียวทอดกุ้งครับพี่น้องครับนี่ นี่ โอ้โหหลากหลายเมนูครับพี่น้องครับ ช่างวะก็ยัง เล่นไก่อยู่ครับพี่น้องครับเล่นตีนอยู่ครับตอนนี้ เล่นยังก็ยันมืดจักรจันทร์ร้องแล้วมืดแล้วนี่ โอ้ย คลุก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  คลุกตีนกับแป้งครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวเอาลงทอด ทีมงานเราเริ่มจะมาทยอยมาแล้วครับพี่น้องครับ งานวันนี้คืองานเสียเม เจ๊จุ๊บเขาถูกหวย หลายแสนครับพี่น้องครับ นี่ ลอยลอยลอย
นี่ก่อนครับนี่ก่อน
อ้าวป่าเรายังไม่ราดอ๋อปรุงใหม่เปรี้ยวไง
มันเปรี้ยว มันเปรี้ยว มันออกเปรี้ยวอย่างเดียวค่ะเปรี้ยวนำเลยแหละ
โอเคยังโอเคยัง
โอเคแล้ว
โอเคเราก็ราดพี่น้องครับ หาเห็บบ่เห็นนะ
แต่ว่ามันอย่างออกเปรี้ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาใหม่กันนะ
อย่างกาดอีกนิดนึงกาดอีกนิดนึง
เดี๋ยวว่าขาดอีกนิดนึง
กาดอีกนิดกาดอีกนิดนึง เปรี้ยวทำไมมันเปรี้ยวนำหมดเลย บนบอก
เรียบร้อยพี่น้องครับ
แต่ไม่มันอย่างเปรี้ยว
ราด เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ เดี๋ยว
มันมะขามเหรอ เชฟยังไม่แน่ใจอีกโอ้
ไม่อย่างออกเปรี้ยวอยู่ละเดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่
ช้อนพลาสติกอันอยู่กันป่ะ
เอาจนเลย เอาจนมาติ๊กเออ มันอย่างเปรี้ยวอยู่นะเดี๋ยวอย่าพึ่งก่อน จังปากรอแป๊บนึง
อ้าวได้แล้วครับพี่น้องครับราด
ย่างเลยไปโยนย่างเลยอ่ะ
ย่างไก่หามงัวนั่นน่ะ เออทอดแล้วก็ได้
กลายเป็นต้องกดหมอนะ
แม่นอยู่ แม่ครัวก็หันตูดหม้อมานี่ โอ้เสร็จแล้วครับพี่น้องครับนี่หันตูดหม้อมาให้ซะขาวโบ๊ะเลย เสร็จเรียบร้อยชิมได้ทีนี้น่าจะปลาเรา ราดเต็มถาดเลยครับพี่น้องครับนี่ตัวถาดแรก ไส้ตัน ไส้ตันมาแล้วครับ อ้าว
โอเคแล้วค่ะ
ปุ๊บไส้ตันก็เสร็จแล้วชิมดูสิ เชฟ หามงัวแล้วก็มาทอดครับพี่น้องนี่โอ้โห ไม่ได้หมกไม่ได้ย่างแล้วครับทอดเอาด่วน พร้อมกินแล้วครับตอนนี้
Volume ไมค์ volume echo แม่งมีหมดเลย
แขกเหรื่อก็มาครบแล้ว
ไอ้เหี้ย แถม volume ไหมมันมี volume echo volume ไมค์เร่งไมค์ มันมีไมค์สายอ่ะ
กินครับพี่น้องครับทีนี้ ยังไงก็ขอฝาก
ไมค์รุ่นเก่าอ่ะที่ใช้สายอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ๋อเสียบได้
ในช่องนิยม ชมทุ่งนะครับพี่น้องครับนี่ ขอลาไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับกระรอกกระเดือกแท้
ลูกว่าจุ๊บไม่ใช่ลูกพ่อ
เดี๋ยวมาจับจังหวะได้ก็เป็น
น้องใจกันน้องใจต้องกลับนะ น้องซีไม่ยอมกลับ
หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย แล้ว
เดินไปลองเปิด บวกอะบวกอะ
โอ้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  ข้าโคตรดอก
พ่อแก่นี้เรา เราเนี่ยเรา กลับบ้านดีกว่า ลงคลิปด้วย เธอดู
เ
ไม่ใช่ลูกไม่ป้าลูกไม่จุ๊บพ่อแก่
แป๊บนึง
พ่อเมื่อยแล้ว แก ห้ามใช้ยานวดนะ
เพื่อนที่โรงงานรำคาญหมดแล้ว